ไม่ฟังธรรม ไม่เจริญปัญญา แล้วคุณจะเอาอะไรไปแก้ปัญหาชีวิต ลองคิดตามผมสักนิดนะครับ ถ้าวันหนึ่งเงินในบัญชีเหลือศูนย์ คนที่คุณรักไม่เข้าใจคุณ สุขภาพเริ่มพัง งานที่ทำมาทั้งชีวิตกลับไร้ความหมาย และผมถามคุณตรงๆว่า คุณจะเอาอะไรไปแก้ปัญหาชีวิต หลายคนตอบทันทีว่าเงินสิ อำนาจสิ เส้นสายสิ โอกาสสิ แต่มีคนจำนวนมาก มีทั้งหมดนั้นแล้ว และก็ยังพังอยู่ดี เพราะความจริงที่เจ็บปวดที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตคือ ปัญหาชีวิตจำนวนมากไม่ได้ต้องการเงินมาแก้ แต่มันต้องการปัญญา แต่ปัญญาที่ผมพูดถึงไม่ใช่ความฉลาดแบบโลก ไม่ใช่ไอคิว ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่ประสบการณ์ และไม่ใช่การเอาชนะใคร มันคือปัญญาอีกแบบหนึ่งที่ถ้าคุณไม่ฟังธรรม คุณจะไม่มีวันรู้จักมันเลย ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง มีชายคนหนึ่งประสบความสำเร็จมาก รายได้หลัก10 ล้านต่อปี มีบ้าน มีรถ มีคนยกย่อง ในสายตาคนอื่นเขาคือผู้ชนะ แต่ในคืนหนึ่ง เขานั่งอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และในความเงียบนั้น เขาถามตัวเองขึ้นมาว่า ถ้าพรุ่งนี้เราตายไป ชีวิตเรามันมีค่าแค่นี้จริงๆเหรอ คำถามนี้ไม่มีใครตอบเขาได้ เพราะเขาไม่เคยฝึกใจให้ตั้งคำถามแบบนี้มาก่อน เขาไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยเจริญปัญญา ไม่เคยเรียนรู้วิธีมองชีวิตอย่างลึกซึ้ง เขาเรียนเก่ง เขาเก่งงาน เขาเอาชนะคนอื่นได้ แต่เขาไม่เคยเอาชนะความทุกข์ในใจตัวเองเลย และคืนเดียวกันนั้นเอง เขาบอกว่า เป็นคืนที่เขากลัวที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะกลัวจน ไม่ใช่เพราะกลัวล้มเหลว แต่เพราะกลัวว่า ทั้งชีวิตที่ผ่านมา เขาอาจกำลังเดินผิดทางมาตลอด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างของโลก ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่ชื่อเสียง เพราะแสงสว่างที่แท้จริง ไม่ใช่แสงที่ทำให้คนอื่นเห็นคุณ แต่คือแสงที่ทำให้คุณเห็นความจริงของชีวิต และนี่คือปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้ เราไม่ฟังธรรม เราไม่เจริญปัญญา แต่เรากลับคาดหวังว่าชีวิตจะไม่ทุกข์ ชีวิตจะไม่หลง ชีวิตจะไม่พัง มันเหมือนคนที่ไม่เคยเรียนรู้การว่ายน้ำ แต่หวังว่าเวลาตกทะเลจะรอดได้เอง ผมไม่ได้กำลังตำหนิใคร เพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น เคยคิดว่าถ้าเงินพอทุกอย่างจะดี ถ้าเก่งพอทุกอย่างจะผ่าน ถ้าควบคุมได้ทุกอย่างจะอยู่ในมือ จนวันหนึ่ง ชีวิตสอนผมได้บทเรียนที่เจ็บมาก มันไม่ได้ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน มันถามว่า เวลาทุกข์คุณรู้จักวางไหม เวลาเสีย คุณรู้จักปล่อยไหม เวลาพัง คุณรู้จักดูมันตามความเป็นจริงไหม และผมตอบไม่ได้เลย เพราะผมไม่เคยฝึกปัญญาแบบที่พระพุทธเจ้าสอน คนจำนวนมากในโลกนี้ แก้ปัญหาชีวิตด้วยการหนี หนีด้วยงาน หนีด้วยความสัมพันธ์ หนีด้วยความบันเทิง หนีด้วยการเสพ หนีด้วยการหลอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้หนีทุกข์ ท่านสอนให้รู้จักทุกข์ เพราะคนที่ไม่รู้จักทุกข์ ไม่มีวันพ้นทุกข์ได้ และการรู้จักทุกข์ ไม่เกิดจากการคิดเอาเอง ไม่เกิดจากคำคมในโซเชียล ไม่เกิดจากคำปลอบใจ มันเกิดจากการฟังธรรมและการเจริญปัญญา ผมอยากให้คุณถามตัวเองตรงนี้อย่างจริงใจ เวลาชีวิตมีปัญหา คุณใช้อะไรแก้มัน อารมณ์ ความดื้อ ความอยากเอาชนะ หรือการโทษคนอื่น ถ้าใช่ คุณกำลังใช้ของผิดประเภทอยู่ ปัญหาชีวิตไม่ใช่ศัตรูที่ต้องฆ่า แต่มันคือครูที่ต้องฟัง แต่คนส่วนใหญ่ไม่ฟัง เพราะไม่เคยฝึกฟังธรรม ไม่เคยฝึกฟังความจริง ไม่เคยฝึกฟังใจตัวเอง ผมขอสรุปตอนเปิดเรื่องนี้ไว้ด้วยประโยคเดียว ถ้าคุณไม่ฟังธรรม ไม่เจริญปัญญา วันหนึ่ง ชีวิตจะสอนคุณเอง ด้วยราคาที่แพงกว่ามาก ตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปดูว่า ธรรมะคืออะไรจริงๆ และทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ปัญญาเท่านั้นที่พาคนพ้นทุกข์ได้ ถ้าคุณพร้อมจะฟัง อย่าเพิ่งไปไหน เพราะเรื่องนี้อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล ธรรมะไม่ใช่เรื่องศาสนา แต่คือความจริงที่คุณหนีไม่พ้น ถ้าผมถามคุณตรงๆว่าธรรมะคืออะไร คนจำนวนมากจะตอบว่าคำสอนของพระ เรื่องศาสนา เรื่องคนแก่ เรื่องคนจะบวช เรื่องที่เอาไว้ฟังตอนทุกข์ และเพราะเข้าใจแบบนี้ หลายคนจึงวางธรรมะไว้ไกลตัว ไกลจากชีวิตจริง ไกลจากปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ แต่ความจริงคือ ธรรมะไม่เคยไกลจากชีวิตเลย ต่างหากที่ชีวิตไกลจากความจริง ธรรมะไม่ใช่คำปลอบใจ ไม่ใช่กำลังใจ ไม่ใช่คำสวยๆให้เรารู้สึกดีชั่วคราว ธรรมะคือความจริงของชีวิตที่ไม่ขึ้นกับความชอบของเรา ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่ว่าคุณจะฟังหรือไม่ฟัง ไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือปฏิเสธ ความจริงก็ยังเป็นความจริง ลองดูตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ตัวมาก คุณอยากไม่แก่แต่ร่างกายแก่ คุณอยากไม่ป่วยแต่ร่างกายป่วย คุณอยากไม่ตายแต่ทุกคนต้องตาย นี่แหละ ธรรมะ ไม่ต้องมีพระ ไม่ต้องมีวัด ไม่ต้องมีบทสวด ก็หนีมันไม่พ้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างธรรมะ ท่านแค่เห็นความจริงนี้ก่อนใคร แล้วเอามาบอกมนุษย์ ปัญหาของมนุษย์ไม่ใช่ความทุกข์ แต่คือไม่ยอมรับความจริงของความทุกข์ เราอยากให้ชีวิตเป็นอย่างที่อยาก ไม่ใช่อย่างที่เป็น และตรงนี้เองคือจุดกำเนิดของปัญหาชีวิตแทบทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอะไร ไม่ใช่ด้วยการอธิษฐาน ไม่ใช่ด้วยปาฏิหาริย์ ไม่ใช่ด้วยความเก่งทางโลก แต่ด้วยการเห็นความจริงตามที่มันเป็น เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นบังคับไม่ได้ สิ่งใดบังคับไม่ได้ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเรา นี่ไม่ใช่คำสอนลอยๆ แต่มันคือสูตรแก้ปัญหาชีวิตทุกเรื่อง ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณเห็นจริงๆว่าเงินไม่เที่ยง ความรักไม่เที่ยง ตำแหน่งไม่เที่ยง ร่างกายไม่เที่ยง คุณจะทุกข์แบบเดิมได้ไหม คำตอบคือยังทุกข์ได้ แต่จะไม่หลงทุกข์ และตรงนี้แหละคือความต่างระหว่างคนมีธรรมะกับคนไม่มีธรรมะ คนไม่มีธรรมะ ทุกข์แล้วโทษ ทุกข์แล้วหนี ทุกข์แล้วดิ้น ทุกข์แล้วโวยวายกับโลก แต่คนที่เริ่มมีปัญญา ทุกข์แล้วดู ทุกข์แล้วเข้าใจ ทุกข์แล้วเรียนรู้ ทุกข์แล้วค่อยวาง ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาเห็นความจริงมากกว่า ผมอยากเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง มีหญิงคนหนึ่งรักสามีมาก รักจนคิดว่าขาดเขาไม่ได้ วันหนึ่งสามีจากไปแบบไม่ทันตั้งตัว โลกทั้งใบของเธอพังลงทันที เธอร้องไห้ เธอโทษฟ้า เธอโทษโชคชะตา เธอโทษชีวิต จนวันหนึ่ง เธอได้ฟังธรรมประโยคเดียว สิ่งใดที่เรายึดว่าเป็นของเรา สิ่งนั้นย่อมพรากจากเราเป็นธรรมดา ประโยคนี้ไม่ได้ทำให้เธอหายเสียใจทันที แต่ทำให้เธอหยุดโทษโลก เธอเริ่มเห็นว่าความเจ็บปวดของเธอไม่ได้มาจากการจากไป แต่มาจากการไม่ยอมรับความจริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญญา ธรรมะไม่ได้สอนให้คุณไม่รัก แต่สอนให้คุณรักโดยไม่หลง ไม่ได้สอนให้คุณไม่ทำงาน แต่สอนให้คุณทำโดยไม่เอาตัวตนไปผูกกับผล ไม่ได้สอนให้คุณหนีชีวิต แต่สอนให้คุณอยู่กับชีวิตอย่างเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการฟังธรรมคือการทำให้ชีวิตเฉย นิ่ง ไม่รู้สึกอะไร ไม่ใช่เลย ธรรมะไม่ทำให้คุณด้านชา ธรรมะทำให้คุณตื่น ตื่นจากความหลง ตื่นจากการใช้ชีวิตอัตโนมัติ ตื่นจากการคิดว่าฉันต้องได้ทุกอย่างดังใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกถูกไฟสามกองเผาอยู่ คือไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ไฟเหล่านี้ไม่ต้องจุดเอง มันติดอัตโนมัติ ถ้าไม่มีปัญญาดับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่ฟังธรรมไม่เจริญปัญญา ถึงแก้ปัญหาชีวิตไม่จบ เพราะเขากำลังเอาไฟไปดับไฟ ขอให้คุณจำประโยคนี้ไว้ให้ดี ปัญหาชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น แต่คือเรื่องของมุมมอง และมุมมองนั้นจะไม่เปลี่ยนเลย ถ้าคุณไม่ฝึกฟังธรรม และไม่ฝึกเจริญปัญญา ตอนต่อไปผมจะพาคุณไปดูให้ชัดขึ้นอีกขั้นว่า ชีวิตของคนที่ไม่มีธรรมะเป็นอย่างไร ทำไมยิ่งดิ้นยิ่งพัง และทำไมคนจำนวนมากถึงทำผิดซ้ำๆ ทั้งที่ไม่อยากทุกข์ ตอนนั้นคุณอาจเริ่มเห็นตัวเองอยู่ในเรื่องนี้มากกว่าที่คิด ถ้าพร้อมเราจะไปต่อด้วยกันครับ คนที่ไม่มีธรรมะไม่ได้แพ้ชีวิต แต่กำลังแพ้ใจตัวเอง ผมอยากให้คุณฟังตอนนี้ด้วยใจที่เปิดจริงๆ ไม่ต้องเห็นด้วย ไม่ต้องปกป้องตัวเอง แค่ฟัง เหมือนกำลังส่องกระจก เพราะตอนนี้เราไม่ได้กำลังพูดถึงคนอื่น แต่กำลังพูดถึงวิธีที่มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่ฟังธรรมไม่เจริญปัญญา ไม่ได้เป็นคนไม่ดี ไม่ได้เป็นคนโง่ และไม่ได้เป็นคนล้มเหลว แต่เขากำลังใช้ชีวิตด้วยกลไกอัตโนมัติ คือ สุขอยากได้เพิ่ม ทุกข์อยากให้หาย ไม่สุขไม่ทุกข์ เผลอหลง วนอยู่อย่างนี้ทั้งชีวิต ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาเจอปัญหา สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคืออะไร ไม่ใช่ปัญญา แต่คืออารมณ์ กลัว โกรธ เสียใจ น้อยใจ อิจฉา อยากเอาชนะ อยากพิสูจน์ตัวเอง อารมณ์พวกนี้เกิดเร็วมาก เร็วกว่าการคิด เร็วกว่าการพิจารณา เร็วกว่าความเข้าใจ และถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีการฝึกดูใจ อารมณ์จะเป็นผู้ตัดสินใจแทนคุณ นี่แหละคือสาเหตุที่คนจำนวนมากทำผิดซ้ำทั้งที่ไม่อยากทุกข์ รู้ว่าโกรธแล้วพัง แต่ก็โกรธ รู้ว่ายึดแล้วเจ็บ แต่ก็ยึด รู้ว่าหลงแล้วเสีย แต่ก็หลง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขาไม่เคยฝึกเห็นใจตัวเองตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่ามนุษย์โง่ แต่ตรัสว่ามนุษย์หลง และความหลงไม่ใช่บาป แต่มันคืออวิชชา คือการไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ ซึ่งแก้ได้ไม่ใช่ด้วยการด่า ไม่ใช่ด้วยการกดตัวเอง แต่ด้วยปัญญา ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งที่คุณอาจเคยเห็น หรืออาจเคยเป็น ชายคนหนึ่งทะเลาะกับคนรัก ทะเลาะซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเรื่องเดิม เขาพูดว่า ผมก็ไม่อยากพูดแรง ผมก็ไม่อยากทำร้าย แต่ตอนนั้นผมห้ามตัวเองไม่ได้ คำพูดนี้ไม่ได้โกหก เพราะตอนนั้นอารมณ์เป็นใหญ่ไม่ใช่ปัญญา ถ้าเขาไม่เคยฝึกดูใจ ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยเจริญสติ เขาจะไม่มีช่องว่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำเลย และช่องว่างนั้นเองคือที่อยู่ของอิสรภาพ คนที่ไม่มีธรรมะจึงไม่ได้ไม่มีทางออก แต่เขามองไม่เห็นทางออก เหมือนคนที่ยืนอยู่ในห้องมืด แล้วบอกว่าไม่มีประตู ทั้งที่ความจริงประตูมี แต่เขาไม่เคยเปิดไฟ ชีวิตของคนที่ไม่เจริญปัญญาจึงเต็มไปด้วยคำว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมโลกไม่ยุติธรรม ทำไมคนอื่นไม่เข้าใจ ทำไมชีวิตถึงโหดร้าย คำถามเหล่านี้ไม่ผิด แต่ถ้าถามไปตลอดชีวิตโดยไม่หันกลับมาดูใจตัวเอง มันจะกลายเป็นโซ่ตรวน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง กรรมที่ว่านี้ไม่ใช่แค่การกระทำทางกาย แต่รวมถึงวิธีคิด วิธีมอง วิธีตอบสนองต่อชีวิต และถ้าเราไม่เคยฝึกปัญญา กรรมทางใจก็จะทำงานอัตโนมัติ พาเราไปสู่ทุกข์แบบเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองถามตัวเองอีกครั้งอย่างซื่อสัตย์ คุณเคยโกรธแล้วเสียใจทีหลังไหม คุณเคยยึดบางอย่างจนเจ็บไหม คุณเคยพยายามควบคุมชีวิตจนเหนื่อยและหมดแรงไหม ถ้าเคย คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่ยังไม่เคยได้เครื่องมือที่ถูกต้อง ธรรมะคือเครื่องมือที่ไม่ได้เอาไว้แก้โลก แต่เอาไว้แก้ใจที่หลงโลก และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณเห็นก่อนถึงตอนจบ คนจำนวนมากรอให้ชีวิตดีขึ้นแล้วค่อยฟังธรรม แต่พระพุทธเจ้าสอนกลับทาง ฟังธรรมก่อน ปัญญาเกิดก่อน ชีวิตจึงค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณไม่หลงโลกเหมือนเดิม ตอนนี้คุณอาจเริ่มเห็นแล้วว่า ปัญหาชีวิตไม่ใช่เพราะคุณไม่มีอะไร แต่เพราะคุณยังไม่เห็นความจริงบางอย่าง และในตอนสุดท้ายตอนที่ 4 ผมจะพาคุณไปดูว่า ถ้าเริ่มฟังธรรมจริงๆ ถ้าเริ่มเจริญปัญญาจริงๆ ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนอย่างไร และทางออกที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ตอนนั้นผมจะไม่ชวนคุณเชื่อ แต่จะชวนคุณลองเดินด้วยตัวเอง ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้ อย่าเพิ่งหยุด เพราะตอนสุดท้ายคือหัวใจทั้งหมดของเรื่องนี้ แล้วเราจะจบการเดินทางนี้อย่างที่คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณเริ่มฟังธรรม ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้ฟังธรรมะเพื่อความบันเทิง และคุณไม่ได้ฟังเพราะว่าง คุณฟังเพราะลึกๆแล้ว คุณกำลังมองหาทางออก ไม่ใช่ทางออกจากโลก แต่ทางออกจากวงจรเดิมของชีวิต ผมอยากให้คุณหยุดฟังสักครู่ แล้วถามตัวเองเบาๆในใจว่า ที่ผ่านมาชีวิตคุณวนอยู่กับอะไร ความคาดหวังเดิม ความเจ็บแบบเดิม ความผิดพลาดเดิม ความกลัวเดิม ความทุกข์แบบเดิม ถ้าคำตอบคือใช่ ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้พัง คุณแค่ยังไม่เคยหยุดดูมันอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คุณหนีปัญหา ไม่ได้สอนให้คุณเอาชนะใคร และไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนพิเศษ ท่านสอนให้คุณเห็นความจริงของชีวิตจนไม่ต้องถูกชีวิตหลอกอีกต่อไป และจุดเริ่มต้นของทั้งหมดนี้ไม่ใช่การบวช ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ แต่คือสิ่งเล็กๆมาก คือการฟังธรรมอย่างถูกวิธี การฟังธรรมไม่ใช่ฟังเพื่อจำ ไม่ใช่ฟังเพื่อถก ไม่ใช่ฟังเพื่อเอาไปสอนคนอื่น แต่ฟังเพื่อเห็นตัวเอง ฟังแล้วถามใจว่า นี่กำลังพูดถึงเราไหม เรากำลังหลงตรงไหน เรากำลังแบกอะไรอยู่ ถ้าฟังแบบนี้ปัญญาจะค่อยๆเกิดโดยไม่ต้องฝืน เมื่อปัญญาเริ่มเกิด สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่โลก แต่คือปฏิกิริยาของคุณต่อโลก คุณจะยังเจอปัญหา แต่คุณจะไม่แตกเหมือนเดิม คุณจะยังเสียใจ แต่คุณจะไม่จมเหมือนเดิม คุณจะยังกลัว แต่คุณจะไม่หนีเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณเข้มแข็งขึ้น แต่เพราะคุณเข้าใจมากขึ้น นี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิด เขาคิดว่าการมีธรรมะคือการไม่รู้สึกอะไร ไม่ใช่เลย การมีธรรมะคือการรู้สึกอย่างรู้ตัว เจ็บ แต่ไม่หลงเจ็บ เสียใจ แต่ไม่จม ผิดหวัง แต่ไม่ทำร้ายตัวเอง นี่แหละคืออิสรภาพที่แท้จริง ผมอยากให้คุณเห็นภาพนี้ให้ชัด ปัญหาชีวิตไม่ใช่คลื่น แต่คือวิธีที่เรายืนรับคลื่น คนไม่มีธรรมะ โดนคลื่นก็ล้ม โดนซ้ำก็หมดแรง โดนหนักก็จมน้ำ แต่คนที่มีปัญญา รู้จักยืน รู้จักหลบ รู้จักปล่อยตัวลอย คลื่นยังมาเหมือนเดิม แต่เขาไม่หายไปกับคลื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ผู้อื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องสู้คนเดียว แต่แปลว่าไม่มีใครเอาปัญญามาให้คุณได้ นอกจากคุณจะฝึกมันเอง และการฝึกนั้นไม่ยาก ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเก่ง แค่เริ่มฟังอย่างสม่ำเสมอ เริ่มดูใจอย่างซื่อสัตย์ เริ่มหยุดก่อนจะตอบสนอง แค่นี้ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว ผมอยากทิ้งท้ายคุณด้วยคำถามเดียว ถ้าชีวิตนี้ไม่มีใครรับประกันว่าคุณจะไม่เจ็บ ไม่พัง ไม่ตาย คุณอยากอยู่กับมันด้วยความหลงหรือด้วยปัญญา เพราะไม่ฟังธรรมไม่เจริญปัญญา คุณอาจยังมีชีวิตอยู่ แต่การฟังธรรม การเจริญปัญญา จะทำให้คุณมีชีวิตอย่างแท้จริง ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มอย่างไร เริ่มแค่นี้พอ ฟังธรรมวันละ10 นาที ไม่ต้องเข้าใจหมด แค่ฟังให้ใจอ่อนลง ฟังให้เห็นตัวเองมากขึ้น แล้ววันหนึ่ง คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่า ทางออกของชีวิตไม่เคยอยู่ไกล แต่มันอยู่ตรงที่คุณเริ่มฟังความจริงอย่างไม่หนีอีกต่อไป ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างในใจคุณ และขอให้คุณไม่ต้องหลงทางในชีวิตอีกต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้พาให้ใจคุณได้แสงแห่งธรรมะเล็กๆสักเสี้ยวหนึ่ง เราขอชวนคุณมาร่วมเป็นผู้จุดแสงแห่งธรรมไปด้วยกัน ผ่านการสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพียงเดือนละเล็กน้อย แต่เป็นพลังใหญ่ที่ช่วยให้แสงธรรมะยังส่องไปถึงผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้เข้าถึงคลิปพิเศษคำสอนลึกๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน หากพร้อมแล้ว กดปุ่มเข้าร่วมใต้คลิปนี้ เพื่อบอกกับเราว่าคุณคือหนึ่งในผู้จุดแสงแห่งธรรมบนโลกใบนี้